สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดๆ ออกจาก บริเวณถนนมิตรภาพ สถานที่เคย เป็นบริเวณการตั้งด่าน ของสภ.จห บริเวณนี้เป็นใบพัดสะพานสูงเขาเอิ้นสะพานสูงโคราช ปกติถ้าผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวบอกวันที่ก่อนเดี๋ยวจะเอาไปลบผิดอีก วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามห้อยด่านซึ่งปกติบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ เคย เป็นสถานที่ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรและก็ด่าน เป็นจุดสกัดจุดตรวจ ฝั่งตรงข้าม เป็นร่องรอยของด่านนี่เมื่อก่อน เมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาวันที่ห้าที่ผ่านมานั่นแหละครับที่เกิดกรณี ที่ลงผมที่ลงมาเบิงด่าน นี่ก็ที่เป็นเห็นเป็นร่องรอยแสดงว่าเนี่ยเอาท้ายท้ายเห็นบรรยากาศจังหน่อยนะ นี่เป็นบริเวณร่องรอยที่เคยข้างหนึ่ง เคยใส่ ในการ เป็นจุดตรวจจุดสกัด แต่ว่าเมื่อนี้ดีใจพอเห็นอ้าวเอาทั้งนี้อีกจังหน่อย เบิ่งทั้งนี้อีกอ้าวเว้าเรื่องด่านที่นี่ ในระหว่างที่เดินห้างมาเจออยู่สองด่าน หนึ่งด่านท่าพระ สองด่านอำเภอพล เบิ่งลักษณะท่าที่ได้เท่าที่ได้ลงไปสัมผัสลงไปเบิ่งแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็รู้สึกว่ามีการปรับปรุงขึ้นหลายมีท่าที่ที่เป็นมิตร จากปกติเวลาเดินห้างไปเดินห้างมานี่ถ้าเห็นด่านลักษณะสิรถที่ถูกเรียกตรวจ รถที่ถูกเรียกตรวจสิจอดเต็มยาวเป็นขบวนเข้าแถวกันเลย แต่ว่ากับมื้อนี้ภาพที่เห็น ภาพที่เห็นนะทั้งสองด่านที่ผ่านมา เป็นภาพที่ เสมือนหนึ่งมีความมีไมตรี มีมิตรภาพ มีรถอยู่ขั้นสองขั้นก็เรียกตรวจตามปกติ ก็ดีใจน้ำที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นเพิ่นยังยังปรับปรุงตัวปรับการทำงาน แต่ว่ามื้อนี้ด่านที่อยากเห็นที่สุดเลยคือด่านจอหอบ่ได้เห็น แต่ว่าบ่ได้เสียใจ ดีใจ ที่เพิ่นเข้าใจในความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนใช้รถใช้ถนน ผมบ่ได้มาสิจับผิด ผมบอกแล้วว่าถ้าทางผ่านถ้าพ่อผมก็เบิ่ง ก็สิแวะไปเยี่ยมยามถามข่าว บ่ได้ไปจับผิดบ่ต้องไปไปมีวัตถุประสงค์อื่นเลย จังดาน เมืองพ้นถ้าท่านเฮ็ดถูกท่านเฮ็ดไปเลย ผมตรงกันข้ามผมจะเป็นกำลังใจให้พวกท่านอีกต่างหาก ผมสิเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การทำงานปฏิบัติหน้าที่ของท่านอีกต่างหาก แต่ว่าอยากฝากอีกเรื่องหนึ่งเด้อ ผมไม่รู้ว่าท่านมีจุดประสงค์อย่างที่ท่านมาถ่ายรูปเอารถผมอ่ะ ได้ยินเสียงว่าจากผู้บังคับบัญชาของพวกท่าน ว่าให้ถ่ายรูปรถผมนำให้ถ่ายเป็นคลิปถ่ายเป็นวิดีโอ แมนโย ผมมาถ่ายพวกท่านได้ท่านก็ถ่ายผมผมได้ แต่ว่าท่านลองพิจารณาเบิ่งได้ว่ามันควรหรือบ่ควรก็เฮ็ดไปบ่เป็นหยังแต่ว่าผมมองเบิ่งภาพ ที่มันออกมาที่มีเสียงว่าเขามาว่าให้ถ่ายรูปรถผมให้ถ่ายวิดีโอผม ให้ที่ให้ย่านไม่ย่านดอก แต่ว่าให้เบิ่งให้ประชาชนคนเป็นควร อ้าวใกล้สิฮอดสถานที่ได้เสวนากันแล้วบ่ายโมงมื้อนี้บ่ายโมงครึ่ง มื้อนี้มาเสวนาเรื่องการตั้งด่าน จริงๆไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องการตั้งด่านเลยมามาเว้าถึงความทุกข์ยาก เกี่ยวกับการถูกกระทำในการตั้งด่านซื่อๆดอกใครได้สนใจมาฟังได้บ่ายโมงครึ่ง อยู่ที่หอการค้า จังหวัดนครราชสีมา หรือสนใจที่สำรองที่นั่งก่อนโทรไปหาคุณสุภาวดีได้ศูนย์ แปด หก สี่ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง เก้า เอาขออนุญาตที่ไปพักกินข้าวจักหน่อยก่อนเพราะได้กินข้าวทั้งมื้อเช้านี่ เอาเอาขอบเรื่องขอบคุณ ขอบคุณสหกรณ์การเกษตรก็ดูจำกัด นะเบื้องทั้งนี้จักหน่อย ท่านผู้จัดการสุภัตตาโจ้พี่ไม้ ท่าน ผู้จัดการสุภัตตาโจ้พี่ไม้ กะท่านสหกรณ์การเกษตรกุโดและกะคณะกรรมการกะ อนุเคราะห์ให้ผมยืมรถ ในการเดินห้างหน้ามือนี้ก็ขอบคุณหลายๆ กะสิใช้เท่าที่จำเป็นนั่นแหละครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ